I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นักข่าวดังแฉนะครับสาเหตุที่ซาดิโอมาเน่ต้องกระเด็นออกจากลิเวอร์พูลปั๊บไปเรียกร้องค่าเหนื่อย 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่ากับโมซาลาห์ เดวิดโมนอกนะครับสายข่าวชื่อดังของเดอะมิลเลอร์ได้ออกมาพูดถึงกรณีการย้ายทีมของซาดิโอมาเน่ว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้น และที่แท้จริงแล้วนะครับการย้ายทีมของมาเน่ในครั้งนี้คล้ายกับกรณีของจินี่วานดุมเมื่อปีที่แล้ว นั่นก็คือตัวของนักเตะนะครับได้พูดคุยกับสโมสรเรื่องสัญญาฉบับใหม่และเรียกร้องค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นแต่เมื่อได้รับการปฏิเสธกลับมาจากทางสโมสรนั่นจึงทำให้มาเน่ตัดสินใจย้ายทีมในทันทีเพราะเจ้าตัวมองว่าสโมสรไม่เห็นคุณค่าในตัวของเขา มันมีความจริงง่ายๆที่ซ่อนอยู่และผมได้เขียนเรื่องราวทั้งหมดนี้ในรายงานล่าสุดของผมเอง และข้อมูลทั้งหมดนั่นก็คือสิ่งที่มันเล็ดลอดออกมาจากฝั่งของเยอรมัน หลังพวกเขาได้พูดคุยกับมาเน่และเจ้าตัวก็ได้เล่าถึงที่มาที่ไปทั้งหมดเกี่ยวกับการตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางอาชีพการค้าแข้งของมาเน่จากลิเวอร์พูลไปเป็นบาเยิร์นมิวนิก โดยข้อมูลที่เดวิดเมอร์น็อกได้รับมาจากเยอรมันก็คือสโมสรบาเยิร์นมิวนิกพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับมาเน่จำนวน 20 ล้านยูโรต่อปีเพื่อซื้อสัญญาระยะยาว 3 ปีให้กับมาเน่หรือราวๆ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และนั่นถือเป็นเงินจำนวนค่าเหนื่อยที่มาเน่รู้ดีว่าเขาจะไม่มีทางได้รับกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน และสัญญาที่บาเยิร์นมิวนิกมอบให้นั้นก็ทำให้ตัวเขารู้สึกมีคุณค่าและทางบาเยิร์นมิวนิกบอกว่าค่าเหนื่อยระดับนี้เหมาะสมกับมาเน่เพราะตอนนี้เขาคือ1ใน 5 กองหน้าที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าทั้งมาเน่กับซาลาห์นั้นตั้งเป้ากับค่าเหนื่อยเอาไว้ที่ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อแลกกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลและพวกเขาก็ต้องการค่าเหนื่อยในระดับที่สูงขึ้นเพื่อให้ตัวเองอยู่ในระดับเดียวกันกับดาราระดับโลกอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เควินเดบรอยคริสเตียโนโรนัลโดอองตวนกรีซมันน์ดาบิดเดเคอาและลุยส์ซัวเรสแต่ถึงอย่างนั้นครับยังเป็นรายได้ที่น้อยกว่าเลโอเนลเมสซี่เนย์ม่าร์และคิเลียนเอ็มบัปเป้อยู่ดีโดยไม่ได้ประสบความล้มเหลวในการเรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวน 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทางตัวแทนของมาเน่อ้างว่าเป็นข้อเรียกร้องที่ไม่สูงอะไรเลยเพราะมาเน่ต้องการค่าเหนื่อยในระดับเดียวกับ โมเมดซาลาห์เท่านั้นแต่เมื่อทางลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธกลับมาโดยให้เหตุผลว่านักเตะมีอายุมากจนเกินไปดังนั้นมาเน่จึงตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลในทันที นั่นคือทั้งหมดที่ผมได้ฟังมาจากสายข่าวในเยอรมันเดวิดเมอร์น็อกกล่าวทิ้งท้าย
My head is heavy, let
เจอร์เก้นคล็อปบอกสโมสรว่าเขาอยากได้ตัวคริสเตียนพูลิซิชเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็กลับมาตกเป็นข่าวลืออีกครั้งในการย้ายตัวของคริสเตียนพูลิซิชสตาร์กองกลางของสโมสรเชลซีเข้าสู่ทีมและข่าวเชื่อมโยงดังกล่าวมักจะมีให้เห็นแทบทุกครั้งเมื่อตลาดเปิดทำการโดยมีรายงานมาว่าในเวลานี้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะเซ็นสัญญากับคริสเตียนพูลิซิชเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และณตอนนี้บอสใหญ่ของลิเวอร์พูลกำลังเรียกร้องไปยังสโมสรให้เร่งดึงตัวดาวเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้เพราะถือว่าเป็นนักเตะที่ตัวเขานั้นต้องการดึงตัวมาร่วมทีมมาเป็นระยะเวลานานแล้ว โดยหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวว่ากำลังที่จะเสียซาดิโอมาเน่ออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมองหากองหน้ารายใหม่ที่มีความสามารถเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ที่ว่างลงโดยที่ผ่านมาชื่อของแฮร์รี่เคนดาวินนูเยสและเลาตาโรมาร์ติเนสที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกว่าลิเวอร์พูลอาจจะเลือกคว้าตัวมาร่วมทัพและตอนนี้คริสเตียนพูลิซิชก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะอีกรายที่ทางลิเวอร์พูลกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยรายงานนี้มาจากเดลิสตาร์ระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่แห่งลิเวอร์พูลมีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษที่จะเซ็นสัญญากับคริสเตียนพูลิซิชกองกลางจากเชลซีเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยซูเปอร์สตาร์ชาวอเมริกันรายนี้เริ่มรู้สึกว่าตัวของเขานั้นเริ่มไม่มีความมั่นคงในอาชีพการค้าแข่งกับสโมสรแห่งกรุงลอนดอนและเชื่อมโยงกับการย้ายทีมในช่วงฤดูร้อนและการย้ายทีมจากเชลซีนั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่พูลิซิชจะพิจารณาทำมันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ทางด้านของมาร์คพูลิซิชนะครับซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของคริสเตียนพูลิซิชก็เคยโพสต์เรื่องนี้ลงบนทวิตเตอร์แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับโพสต์นี้ก็ถูกลบออกไปแล้วโดยเนื้อหาในโพสต์นั้นระบุว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ลูกชายของเขานั้นต้องพบกับความทุกข์ทรมานที่ลอนดอนช่วง 6 เดือนหลังสุดนี้ลูกชายของเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรและจิตวิญญาณของเขากำลังจะถูกทำลายลง ผมอยากเห็นลูกชายของผมกลับมายิ้มและสนุกสนานกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งดังนั้นอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในเร็วๆนี้ แต่ที่นั้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะที่เชลซีจะขายนักเตะของตัวเองให้กับลิเวอร์พูลโดยนับตั้งแต่ยุคพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลก็มีการซื้อขายนักเตะกับเชลซีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือดานิเอล สเตอร์ริดจ์และตอนนี้พูลิซิชก็ยังเหลือสัญญาผูกพันกับเชลซีอีกถึง2 ปีเต็มนั่นจึงถือได้ว่ามีโอกาสน้อยมากที่ทีมเดอะบลูจะยอมขายคริสเตียนพูลิซิชให้กับลิเวอร์พูลแต่ถ้าหากเชลซียอมปล่อยตัวออกมาจริงๆแล้วก็ค่าตัวของพูลิซิชนั้นก็จะต้องไม่น้อยกว่าจำนวน59ล้านปอนด์ที่ตัวเขาย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อ3 ปีก่อนอย่างแน่นอนนะครับ แท็กติกใหม่หรือแบบเดิมดี2ไลน์อัพหงส์แดงลิเวอร์พูลถ้าเข้ายุคไร้มาเน่ ผังหงส์เมื่อไร้มาเน่ เปิด2แท็กติกที่คาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะใช้งานในซีซั่นหน้าถ้าหากซาดิโอมาเน่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ทั้งระบบ 4-2-3-1 และ 4-3-3 เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเขามีเรื่องให้ต้องคิดหนักถึงแผนการเล่นในฤดูกาลหน้าหลังสอแววเสียซาดิโอมาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากนักเตะนะครับต้องการไปหาความท้าทายใหม่ๆและมีโอกาสสูงที่ย้ายซบไบเอิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ในบุนเดสลีกาเยอรมัน จากนี้ไปนะครับหงส์แดงคงหมดยุค 3 ประสานในหน้าโมเมดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และโรเบโต เฟอร์มิโนส่งผลให้เจอร์เก้นคล็อปอาจจะต้องเปลี่ยนระบบการเล่นของทีมใหม่หลังจากช่วงที่ผ่านมาใช้แท็กติก 4-3-3 แล้วประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งในซีซั่นหน้านะครับบรรดาเดอะคล็อปอาจจะได้เห็นแผนการเล่นของลิเวอร์พูล2แบบดังนี้ 1. ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์แน่นอนว่ามือหนึ่งก็ยังคงเป็นของอลิซงเบเกอร์ในทวารทีมชาติบราซิลต่อไป หลังทำผลงานนี้อย่างคงเส้นคงวามาทั้งซีซั่น กองหลังเทนส์อเล็กซานเดอร์โนเจอมาติฟเวอร์กิฟันไดและแอนดี้โรเบอร์สันแผงแบ็กโฟก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโดยแบ็กขวาใช้เทนส์อเล็กซานเดอร์โนขณะที่แบ็กซ้ายเป็นหน้าที่ของแอนดี้โรเบอร์สันส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กให้เวอร์กิฟันไดยืนเป็นตัวหลักร่วมกับโจเอลมาติฟโดยมีอิบราฮิมาโกนาเต้พร้อมสอดแทรกลงมาเป็นตัวจริงบ้าง คู่กองกลาง ติโกอาคันโตรากับฟามิโยมิดฟิลด์คู่กลางใช้ติโกอาคันโตราลงเล่นร่วมกับฟามิโยขณะที่จอร์แดนแฮนสันพร้อมรอโอกาสสลับกันมาลงเป็นตัวจริงและมีกำลังหนุนอย่างนาบีเกต้าและเจมส์ซิมิเนอร์ สามประสานในแนวรุกมีโมเมดซาลาฟาบิโอคาวาโยและลุยดิอาร์ต ในช่วงสมัยนี้นะครับลิเวอร์พูลได้ฟาบิโอคาวาโยกองกลางดาวรุ่งมาจากฟูลแลมและพร้อมรับบทบาทตัวจริงทำเกมกลางสนามขณะที่แนวรุกทางฝั่งขวานะครับยังเป็นโมซาลาส่วนฝั่งซ้ายให้ลุยดิอาร์ตลงมากระชากลักเลื้อยนะฮะ แผนการเล่นที่ 2 ภายใต้ระบบ 4-3-3 หากเจอร์เก้นคล็อปยังใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมก็น่าจะมีหน้าตา 11 ตัวจริงดังนี้ ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ กองหลังเทนส์อเล็กซานเดอร์โนเจอมาติฟเวอร์กิฟันไดแอนดี้โรเบอร์สัน ผู้รักษาประตูนะครับและแผงแบ็กโฟก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง กองกลาง โอเลเลียงซูอามานีฟามิโยติเอโกอาคันตอรา เจอร์เก้นคล็อปอยากได้โอเลเลียงซูอามานีกองกลางของโมนาโกมาเสริมทัพและหากคว้าตัวมาได้ก็จะมาเล่นในระบบ 3 ประสานในแดนกลางร่วมกับติเอโกอาคันตอราและฟามิโยอย่างไรก็ตามมีโอกาสไม่มากที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวซูอามานีเพราะดูแล้วนักเตะจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดมากกว่าทำให้จอร์แดนแฮนสันจะได้ยืนเป็นตัวจริงเหมือนเดิม กองหน้าโมเมดซาลา ดิโกโชตาและลุยดิอาร์ต โมซาลาลงมาปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งทางฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาเป็นลุยดิอาร์ตกระชากเลิกเลื้อยนะครับโดยมีดิโกโชตาเป็นกองหน้าตัวเป้า นี่คือ2ไลน์อัพของลิเวอร์พูลถ้าเข้ายุคไร้มาเน่ซึ่งเป็นการคาดการณ์จากสื่อนะครับและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไร ลิเวอร์พูลจบเฮแน่กูรูชี้หงต้องทุ่มค่าแรงให้กับมาเน่แทนการขายทิ้ง กาเบรียล อัตบาลอฮอนครับอดีตดาวเตะทีมแอสตันวิลล่าลงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลสมควรเพิ่มค่าแรงให้กับซาดิโอมาเน่ตามที่นักเตะต้องการเพื่อการต่อสัญญาฉบับใหม่แทนที่จะปล่อยสตาร์ทีมชาติเซเนกัลย้ายทีมหากไม่แล้วหงแดงจะมีซีซั่นที่ล้มเหลวอย่างแน่นอนที่สุด มาเน่นะครับดาวเตะหงแดงได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายไปค้าแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกในซีซั่นหน้าถึงแม้ขณะนี้เจ้าตัวไม่คิดประกาศถึงอนาคตที่ยืนยันกับสื่อว่าจะให้คำตอบหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริด ตอนแนวโน้มอำลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ของมาเน่เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มค่าแรงซึ่งทำให้เขายังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลและสามารถย้ายออกไปได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นหน้าเนื่องจากพ่อค้าแข้งผิวสีเหลือสัญญากับยอดทีมในถิ่นเมอร์ซีไซส์แค่ปีเดียวเท่านั้น โดยสำหรับประเด็นเม็ดเงินคาดการณ์ว่ามาเน่ซึ่งกระทุ้งประตูกับหงแดงไปแล้ว120 ประตูตลอด 6 ซีซั่นร้องขอค่าเหนื่อยค่าตอบแทนจากต้นสังกัดสูงจนเกินไปจนทำให้ไม่อาจตกลงกันได้เช่นเดียวกับกรณีของโมซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ซึ่งแน่นอนเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเช่นเดียวกันแต่ต่างกันตรงที่บังโมประกาศรับใช้สโมสรต่อในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนอย่างไรก็ดีในมุมมองของกาเบรียล อัตบาลฮอเขาแนะนำว่าลิเวอร์พูลควรยอมใจหนักเพื่อรั้งซาดิโอมาเน่เพื่อรับใช้ทีมต่อไป มิเช่นนั้นแล้วนะครับเขาจะล้มเหลวในซีซั่นหน้าเนื่องจากแมนซิตี้เสริมทัพด้วยการคว้าตัวเออร์ลิง บรอฮาแลนด์ดาวซัลโวทีมชาตินอร์เวย์เข้ามาร่วมทีมได้แล้วแถมอดีตพ่อค้าแข้งยังเชื่อได้ว่าทั้งดิโกโจต้าและลุยส์ ดิอาซไม่อาจทดแทนดาวยิงทีมชาติแอฟริกันได้เลยในแง่ของการสอยตะข่ายหากลิเวอร์พูลปล่อยตัวมาเน่ออกจากทีมไปในซีซั่นหน้ามันก็จะส่งผลร้ายต่อการคว้าแชมป์ของพวกเขาอัตบลฮอกล่าวเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนเออร์ลิง บรอฮาแลนด์เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมาก แล้วคุณจะปล่อยให้มาเน่ย้ายหรือยังไงใช่คุณมีเดียอาร์ตกับโชต้าแต่ทั้งสองคนแทนที่มาเน่ไม่ได้ในเรื่องของจำนวนประตูมาเน่เป็นดาวยิงเขาสร้างความอันตรายให้กับลิเวอร์พูลจากการวิ่งโดยไม่เห็นแก่ตัว ในส่วนของกระแสข่าวที่เชื่อว่ามาเน่ต้องการค่าแรงจากหงแดงสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 17.3 ล้านบาทนั้นอัตบลฮอชี้ว่านักเตะมีสิทธิ์ย้ายออกจากสโมสรหากไม่โอเคกับข้อเรียกร้องเพื่อทำลายเพดานค่าเหนื่อย ผมไม่ได้ตำหนิทั้งสองฝ่ายนักเตะต้องการเงินอย่างที่พวกเขาสมควรจะได้รับหากฮาแลนด์ได้สัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์เควิน เดอบรอยน์ได้สัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์มันเลยเข้าข่ายจ่ายมาอย่างที่ผมสมควรได้รับไม่งั้นผมจะย้าย มันไม่สำคัญหรอกที่ผู้คนบอกว่า 250,000 ปอนด์ก็มากพอแล้วคุณอาจจะพอใจในแบบนั้นนักเตะต้องการในสิ่งที่พวกเขาสมควรจะได้รับนะครับ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของกาเบรียล อัตบอลฮอนะครับก็มองว่าถ้าหากไม่มีมาเน่ลิเวอร์พูลแย่แน่ๆนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ